เฮ้ย นี่มันตัวแห่งความมืดพระเจ้าแสงสว่าง สู้กับออร่าแห่งความมืดตีก่อน โอ้โหเฮ้ยโดนพลังลิ้นเอเลี่ยน เฮ้ย ไม่ได้เจอกันนานนะเพื่อน เทพพระเจ้าปะทะกับซามูไรโจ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 โอ้ยเอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Manok Na Pula ศึกไก่ชนพลังสุดเทพกันในตอนที่ 7 กันแล้วนะครับผมแม่เดินทางมาได้อย่างยาวไกลจริงๆเลยนะสำหรับใน part ที่แล้ว เราก็ได้เห็นพลังของเจ้าไก่สายฟ้าแล้วก็ไก่หิมะน้ำแข็งเป็นที่เรียบร้อย ก็เรียกได้ว่าแต่ละตัวนี่มีจุดเด่นที่แตกต่างกันนะครับ แต่ก็ถือว่าพลังนี่พอๆกันเลย ซึ่งสำหรับในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำการปลดล็อกเจ้าไก่ที่หลายๆ คนอยากจะเห็นกันอยู่ นั่นก็คือเจ้าไก่เทพเจ้านั่นเอง บอกเลยว่าเจ้าตัวนี้แทบจะเป็นอมตะกันเลยนะ เพราะว่าเลือดโคตรเยอะ เดี๋ยวเราจะมาดูความสามารถของเจ้าตัวนี้กันนะ ว่าเก่งขนาดไหน ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการเข้าต่อสู้ในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ เริ่มมานะครับผม เราก็ไปที่ร้านค้ากันก่อนเลยเพื่อน ต่อไปก็มาดูที่ไก่เทพเจ้ากันหน่อย โอ้โหราคา7 ล้าน 7ดูพลังโจมตีหน่อยสิ ถ้าเทียบกับเจ้าไก่สายฟ้า โอ้โห เจ้าไก่สายฟ้านี่โจมตี 7,000 ไก่เทพพระเจ้า 3,700 แต่เลือดนี่ โอ้โห 20,000 ถ้าเทียบกับเจ้านี่ โอ้โห ประมาณ 12,000 แต่ถ้าเทียบกับเจ้าไก่หิมะประมาณ 15,000 ขนาดเป็นเลเวล 1 ยังเลือดเยอะขนาดนี้เลยนะ ส่วน critical ก็ 77% น้อยกว่าเจ้าพวกนั้น แล้วก็ defense 777 ซื้อไปเลยเพื่อน ไก่เทพพระเจ้า มนกนิซันปรีโด แม่ตอนนี้ก็ทำการอัปเกรด นี่ attack ไปก่อน เดี๋ยวผมโอ้ยเลือดนี่ถ้าทางจะใช้เงินเยอะอุ้ย5,000 กว่าครับผม defense ไม่หนา โดนตีแรงก็ตายได้เหมือนกันอุ้ยอัปเกรดคราวนี้ประมาณ3ล้าน8อ๋อใช้ไปก่อนนะเพื่อน ไก่เทพพระเจ้า สู้ที่ลาวากันดีกว่านะ เฮ้ย ประมาณ 35,000 ในการเดิมพัน เฮ้ย โอกาสชนะ เฮ้ย 15% ไก่เทพพระเจ้า เจอกับอะไรวะเนี่ยหุยล่องลอยมาแล้ว เฮ้ย ไก่ซามูไร ไม่ได้เจอกันนานนะเพื่อน เทพพระเจ้าปะทะกับซามูไรโจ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 หุยนายจะฟันวิญญาณของฉันอย่างนั้นล่ะ เฮ้ย โอ้ยสลาย โอ้โหยเหลือแต่กุญแจครับผม โอ้โหเจอคู่ต่อสู้คนแรกนี่ไม่ธรรมดาเลยนะ แม่เป็นเทพเจ้าที่ต้องไปฝึกฝนกันหน่อยอุ้ย 77% มาแล้วจ้า ไก่เทพพระเจ้า เจอกับอุ้ยเจ้าไก่ตัวแรกมา อุ้ยช้าไปนิดนึงอุ้ยโดนตีประมาณ 1,800 มาไก่เทพเจ้าโจมตี 3,000 กว่า ส่งวิญญาณไปกระชากมัน นี่โอ้โห ได้ผงสีม่วงมาแล้วเพื่อนขอทำการต่อสู้อีกทีดูสิเฮ้ย 74% มาอุ้ยเลือด 20,000 ปะทะกับเลือด 12,000 เวลาไก่เทพเจ้าปรากฏตัวมีแบบว่าเสียงแบบการขอพรอะไรแบบนี้ด้วยนะเฮ้ยนี่เสมอกันอุ้ยขี 9,000 นะผมไก่เทพพระเจ้ากระชากวิญญาณโอ้ยนี่จงมาเป็นแบบว่าเฮ้ยบริวารของข้าซะเถอะนำเจ้าพวกนี้ขึ้นสวรรค์เฮ้ยจะเลเวล18แล้วเพื่อนเราต้องรีบ level up ดูซิคราวนี้ 60% โอ้โห เป็นแบบว่าเอ้ยเจ้าไก่มาเฟียเอาละเอ้ยตีก่อนโอ้ยตีช้าเหลือเกินไม่อุ้ยโดนทีโคตรแรงอ้าววิญญาณสลายปะโถเอ้ยประมาทเกินไปแล้วสงสัยว่าอาจจะได้เวลาการอัปเกรดเจ้านี่เฮ้ยโอ้โห ไก่เทพพระเจ้าเลเวล2 Attack เป็น 5,600 Defense ก็มากขึ้นกว่าเดิมนะเลือดนี่ ใช้ประมาณหมื่นกว่ามีเลือดเยอะก็ค่อนข้างจะได้เปรียบ อัพคราวนี้7ล้านโอ้โหอย่าพึ่งละกันเฮ้ยไก่เทพพระเจ้ามีออร่าครับผมคราวนี้สู้กับตัวเดิมหรือเปล่า 59% มาแล้วจ้าเลือด 30,000 ปะทะกับเลือดแค่หมื่นกว่าไก่พระเจ้าคราวนี้จะเป็นอมตะหรือไม่ตีไปก่อนโอ้ยโดน 12,000 เฮ้ยตีไปโอ้โห ล้มมันได้เฮ้ยอย่างแกนี่ต้องตกนรกแม่บังอาจสังหารเทพพระเจ้าอย่างฉันโอ้ย level up ละเพื่อนเลเวล18ได้เงินประมาณ 300,000 เอาละคราวนี้ก็มาสู้ที่จูราสสิกแม่เป็นไก่แบบว่ายุคดึกดำบรรพ์โอ้ยมีคนแบบว่าขี่ไดโนเสาร์ซะด้วยไหนดูสิคราวนี้จะเจอกับใครเอ่ยมาไก่เทพพระเจ้าเจอกับเจ้าไก่ดำนี่สู้ให้ไดโนเสาร์มันดูเฮ้ยได้ตีก่อนอุ้ย 7,000 มาเลือดของแกก็เยอะเหมือนกันนี่กระชากวิญญาณออกมาแล้วเพื่อนเฮ้ยเป็นสถานที่การต่อสู้ที่โอ้โห น่าสนใจจริงๆเลยนะเอาละคราวนี้ก็ขอลองทำการไปสู้แบบออนไลน์กันหน่อยสิอยากจะรู้จริงๆว่าไก่เทพพระเจ้านี่สามารถสู้กับคนอื่นๆได้หรือเปล่าคู่ต่อสู้ของไก่พระเจ้าโอ้โหเจอไก่ย่างครับผมมาถึงร่างจะเป็นเจ้านี่ไปแล้วแต่ว่ายังมีดวงวิญญาณอยู่งั้นสินะเราจะต้องกระชากวิญญาณออกมาครับผมตีไปโจโอ้ยโดน 7,000 เฮ้ยเจ้าไก่ย่างกังฟูโอ้ยเรียบร้อยนี่ขอถุงแบบว่าถุงฟักไข่ไปก่อนนะขอลองอีกรอบแล้วกันนะติดใจการต่อสู้มาแล้วจ้าอุ้ยคราวนี้เฮ้ยนี่มันทำไมเลเวลเยอะเหลือเกินเลเวล20ไก่เทพพระเจ้าเจอกับไก่คอเขียวซุปเปอร์ไซย่าเลือดนี่ แล้วก็พลังออร่าสู้ไม่ไหวโดนรัศมีของเจ้านี่กบไปหมดเรียบร้อยตีไปเอ้ายังไง โอ้โห ขี้โกงเกิน ยังไงก็สู้เจ้านี่ไม่ได้เลยนะ PJ สู้โหมดธรรมดาก่อนละกัน 58% โอ้ยเราจะต้องทำไก่พระเจ้าให้มีความอึดมากกว่านี้ไปสู้กับเจ้าพิงตีไปก่อนโอ้โหเลือด 40,000 ทำไมเลือดมันเยอะเหลือเกินเดี๋ยวผมนี่โดนไป 6,000 มาส่งวิญญาณไปจึ๊ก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 นี่เราก็ทำร้ายไปที่ดวงวิญญาณของเจ้านี่เฮ้ย เตะตายครับผมโอ้โห นี่เหรียญทองแบบโคตรเยอะ เงินบานสงสัยต้องอัปเกรดไก่พระเจ้าเป็นเลเวล3ครับผมอุ้ยคราวนี้แข็งแกร่งแบบเฮ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ยเลือดนี่กลายเป็น 45,000 เลือดโคตรเยอะเอาละได้เวลาการอัปเกรดต้องใช้เงินเยอะเหลือเกิน Attack Power Max เรียบร้อยต่อไปก็พลังแบบว่าพลังเลือดมา Defense กันด้วยเป็น 1,700 เดี๋ยวเราจะไปเปรียบเทียบกับเจ้าตัวอื่นๆดูซิ Attack 8,000 ใช่ไหมเอ่ยเฮ้ยโจมตีแรงกว่าเจ้าไก่สายฟ้ากันละเพื่อนนี่โจมตีรุนแรงกว่าไก่หิมะกันด้วยส่วนเลือดเจ้านี่ 15,000 เลือดเจ้านี่หมื่นกว่าแต่เลือดพระเจ้า 45,000 ครับผมข้อเสียของไก่พระเจ้าคือ defense ไม่ค่อยจะเยอะแลกมากับเลือดที่โอ้โหมหาศาลมาไก่พระเจ้าเจอกับโอ้โหไก่ขาวเลือด 40,000 43,000 มาไป เสมอกันตีไปก่อน 20,000โอ้ยเอ้ยมันตีแรงเหมือนกันนี่โจมตี 20,000ว้าวโอ้ยเกือบตายลองไปสู้นกกระจอกเทศดูสิแม่แต่ว่าท่าทางจะสู้ไม่ค่อยจะไหวนะมานะจ้าไก่พระเจ้าเจอกับนกกระจอกเทศเฮ้ยตีก่อนโอ้ยเฮ้ย 19,000 มาจู่โจมโอ้โหเอ้ยตีรัวๆโจมตีได้แรงเอาเรื่องเลยนะกระทืบหน้าอกโอ้ยตัวสลาย เลเวลเท่านี้ยังไม่คู่ควรกลับมาที่โหมดธรรมดาก่อนละกันเฮ้ย สู้กับ ตัว 19% เอ้ยไก่พระเจ้าปะทะกับไก่เอเลี่ยนโอ้โหเป็นอีกตัวที่อยากจะลองใช้เหลือเกินนะมาปะทะกันตีก่อนโอ้โห โดนพลังลิ้นเอเลี่ยนเฮ้ยตีมันเข้าแค่18โดนกินวิญญาณโอ้ยแม่เอเลี่ยนนี่อุ้ยเหนือธรรมชาติเหลือเกินนะเอาละตอนนี้ก็มาต่อสู้กับ ขอเป็นคู่ต่อสู้ธรรมดาก่อนละกันนะพระเจ้าเจอกับเจ้าไก่ดำเฮ้ยตีแบบเสมอโอ้โหทีเดียวตายแม่เลือดเจ้านี่ไม่ค่อยจะเยอะตอนนี้ก็ขอทำการตีโอ้โหอยากจะปลดล็อกด่านนี้เหลือเกินเพราะว่าเหมาะกับพระเจ้าอย่างเราตอนนี้ก็มาสู้ที่ดวงจันทร์กันหน่อยโอ้ยแม่เป็นพระเจ้าไม่ต้องใช้ออกซิเจนหายใจ 76% ตีสู้ให้มนุษย์โลกมันดูโอ้โห มาไก่เบสิก ตีไปเพื่อนหมื่นกว่าเฮ้ยตอนนี้กระชากโอ้โห2ทีเท่านั้น ตอนนี้รู้สึกว่าหมดโควต้าการได้ผงได้เวลาการฟักไข่ มีประมาณ12นี่เราจะดูหน่อยซิว่าหลังจากที่โผล่ลูกตาออกมาแล้วคราวนี้เราจะได้เห็นส่วนไหนกันต่อนะเอาละคราวนี้ก็ปลดล็อกวันที่12โอ้โหเปลือกไข่หายไปนิดหนึ่งเผยให้เห็นคิ้วแล้วก็หน้าผากเล็กน้อยอีกไม่นานเจ้านี่ต้องลืมตาออกมาดูโลกแน่นอนรอรับชมกันได้เลยนะเอาละตอนนี้ก็ไปต่อสู้ที่นี่ดาวอังคารนะผม 60% แม่พระเจ้าต่อสู้แบบชิวๆเฮ้ยเจอไก่แต่งงานนะผมแม่เจ้านี่ก็ถือว่าจู่โจมได้รุนแรงนะครับ29,000เฮ้ยพลังความเครียดแค้นอ้าวตายคู่แม่เจอเจ้านี่ทีไรนี่โหดร้ายทุกทีเลยนะไม่เข้าใจจริงๆคราวนี้เราต้องได้ตีก่อนไก่งานแต่งที่เครียดแค้นนี่ขอตีก่อน จึ๊กเข้าไป 8,000 เฮ้ยแล้วก็ฟาดคราวนี้ 20,000 โอ้โห เอาชนะจนได้เพื่อนคราวนี้ก็ขอสู้แบบ PVP เป็นรอบสุดท้ายละกันไหนๆก็อัปเกรดเลเวล3มาแล้วมาแล้วจ้าโอ้โหสู้กับเอ้ยไก่ดำเลเวล19โอ้โห ออร่าสีดำด้วยนี่มันตัวแห่งความมืดพระเจ้าแสงสว่างสู้กับออร่าแห่งความมืดเฮ้ยใครจะตายก่อนกัน โอ้โห สู้ไม่ไหวเลยนะแบบนี้โอเคนะครับผมก็ ได้เห็นฤทธิ์เดชของเจ้าไก่เทพพระเจ้าไปแล้วนะแม่น่าจะเก่งขึ้นกว่านี้อีกถ้าเราทำการเล่นผ่านด่านแล้วก็อัปเกรดเจ้านี่ให้เป็นเลเวล4รับรองเลยว่าโหดแบบสุดๆสำหรับในคราวหน้านะครับผมเดี๋ยวเราก็อาจจะมาปลดล็อกเป็น ตัวไหนกันดีนะไก่นักเลงล่ะหรือว่าเป็นไก่เจ้าสาวแล้วก็อัปเกรดให้เลเวลสูงๆนิดหนึ่งอาจจะมีพลังการต่อสู้ที่มากมายกว่าที่เราคิดก็เป็นได้นะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมอยากจะดูตัวไหนนะครับยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาติในการทำตอนหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ